เมื่อเร็วๆนี้เทศบาลนครไถจงตรวจพบสันคอหมูแช่แข็งของบริษัทน้ำตาลไต้หวันปนเปื้อนสารเร่งเนื้อแดงซิมบิวเทอรอล อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสภาบริหารจัดแถลงข่าวเปิดเผยผลการตรวจสอบว่าไม่พบสารเร่งเนื้อแดงในหมูจากแหล่งดังกล่าวแต่อย่างใดด้านกองสาธารณสุขเทศบาลนครไถจงยังยืนยันผลการตรวจสอบพร้อมทั้งเผยว่าได้มีการทดสอบมากถึง หก ครั้งและใช้วิธีที่ต่างกันถึง สอง วิธีโดยการทดสอบทั้ง หก ครั้งนั้นปรากฏผลเป็นบวกนอกจากนี้วิธีการและอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบต่างได้รับการรับรองในประเทศขณะที่อูเจาหงกรรมการผู้จัดการฝ่ายกิจการปศุสัตว์ของบริษัทน้ำตาลไต้หวันยังคงสงวนท่าทีในการให้สัมภาษณ์ว่าตนไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญกรณีดังกล่าวนี้ควรให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้พิจารณาทั้งนี้บริษัทน้ำตาลได้ยื่นเรื่องขอตรวจสอบซ้ำตั้งแต่เช้าวันที่ ห้า กุมภาพันธ์โดยจะทราบผลการตรวจสอบได้อย่างเร็วที่สุดภายใน สี่ วันแต่เนื่องจากปัญหาความปลอดภัยทางอาหารเป็นเรื่องที่รอไม่ได้ดังนั้นฟู่คุณชีวิตพรรคก๊กมินตั๋งจึงเรียกร้องให้กระทรวงเกษตรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาแสดงความรับผิดชอบรวมถึงเรียกร้องให้เทศบาลนครไถจงออกมาแถลงวิธีการตรวจสอบโดยละเอียดขณะที่ไช่อี้อีนั้นโต้กลับว่าข้อมูลจากห้องปฏิบัติการนั้นได้ระบุไว้ชัดเจนวอนอย่าใช้วิธีดังกล่าวนี้มาสร้างความตื่นตระหนกให้แก่เกษตรกรและผู้บริโภคทั้งหมดได้รับความเสียหายซิมบิวเทอรอลเป็นสารเร่งเนื้อแดงที่มีความอันตรายสูงทั้งยังมีราคาแพงมากด้วยหากรับประทานเข้าไปอาจจะก่อให้เกิดโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจได้ตามกฎหมายแล้วไต้หวันไม่อนุญาตให้ใช้สารดังกล่าวในเนื้อสัตว์อย่างไรก็ตามบริษัทน้ำตาลไต้หวันได้ออกมายืนยันว่าทางบริษัทไม่เคยสั่งซื้อหรือใช้สารซิมบิวเทอรอลมาก่อนเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการปนเปื้อนในระหว่างกระบวนการเชือดขณะที่บริษัทชิ่งกงผู้รับผิดชอบชำแหละหมูออกมาโต้กลับต่อข้อสันนิษฐานดังกล่าวว่าซิมบิวเทอรอลนั้นมักตกค้างในสัตว์ที่ยังมีชีวิตซึ่งไม่มีความจำเป็นที่ใช้ในกระบวนการเชือดหรือชำแหละดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะปนเปื้อนในกระบวนการดังกล่าวขณะที่กองสาธารณสุขนครไทจงเปิดเผยว่ามีการตรวจสอบซ้ำอยู่หลายครั้งและในแต่ละครั้งมีการสุ่มกระจายตรวจสอบเนื้อในปริมาณที่เท่ากันด้วยอย่างไรก็ตามเนื้อสันคอหมูล็อตนี้มีทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ห่อมีน้ำหนักรวม แปดร้อยสิบเก้า กิโลกรัมเทศบาลท้องถิ่นได้เรียกคืนสินค้าดังกล่าวไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า ห่อหรือคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ธีรวัฒน์จางทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน